หนูตัดสินใจแล้วอาจารย์หนูจะอยู่ที่นี่แหละ ถ้ามันจะโดนจับมันต้องโดนตั้งแต่เมื่อวานตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราจะชะล่าใจไม่ได้
ฟังนะ ฟังนะฟังนะ พูดอะไรก็พูดได้ แต่ว่าเราจะต้องไม่โดนจับอย่าพี่พูดว่าถ้าโดนจับมันเจอจับไปแล้วไม่ต้องเอาเป็นว่าเราต้องรอดแต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่อาจารย์บอกวันไหนวันไหนหนูต้องระวังโอเคไหมฟังดีๆนะอาจารย์ดูไพ่
อืมหนูต้องรอด
ฟังอาจารย์นะอาจารย์ดูไพ่ยิปซีอาจารย์ต้องว่าไปตามหน้าไพ่และไพ่เนี่ยส่วนใหญ่อะโกหกได้น้อยมาก
อืม
โกหกไหมหลอกไหมผิดพลาดไหมมีแต่น้อยอาจารย์บอกได้เลย
นี้ อาจารย์หาวิธีคือถามไพ่ให้หน่อยถามอาจารย์ให้หน่อยว่า เราจะ ช่วยเหลือตัวเองได้ยังไงบ้างหาวิธีช่วยอ่ะขอช่วยเราอ่ะแบบว่าคือหาทางออกให้เราด้วย โดยที่ไม่ต้องย้ายร้านอ่ะ ว่ามา
อาจารย์ไม่มีวิธีนะครับห้ามโกรธอาจารย์เพราะอาจารย์พูดไปตามหน้าไพ่นะครับไพ่มันบอกจังหวะไหนที่มันเสี่ยงที่อาจารย์บอกก็ให้เลี่ยงการทำงาน
อืม อืม
หรือหูตาให้ไวโอเคไหมนะครับ
อืม หูตาให้ไว
นะฮะคือบอกได้แค่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเราไหม
ฮะ อะไร
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเราไหม ครูบาอาจารย์เนี่ยขอคนไหนช่วยองค์ไหนมาให้หมดองค์ไหนมาให้หมด
แล้วก็ <laughs> จะเหมามาทั้งสวรรค์เลยเหรอฮะอันนี้
ใช่เอามาค่ะเอามาค่ะตอนนี้ลูกศิษย์กำลังเดือดร้อนค่ะ
จำได้ไหมไพ่ใบนี้คือไพ่อะไร ไพ่พระ
ฮะ
นี่ช่วยไหมช่วยโอเคไหมบุญช่วยโอเคไหมครับนะฮะ อ่ะ
แค่นี้แหละแค่นี้เราก็อุ่นใจไงอาจารย์คือยังไงก็คือพระยังก็ช่วยเราสุเดชก็ช่วยเราเจ้าของห้องก็ยังช่วยเรา
เอาตามนั้นแหละอาจารย์สรุปนะ
มาสรุปเลยค่ะเอามาเลยค่ะสรุปเลย
ความสุขคู่รักโชคลาภ ไพ่ว่ายังได้อยู่ครับโอเคไหม
นี่แหละนี่แหละสิ่งที่ต้องการ
ดูดวงไปแนวทางแต่จำคำพูดอาจารย์นะอาจารย์พูดอะไรไปสอนอะไรไปแนะนำอะไรไปเชื่อก่อนโอเคไหม
จำ
นะครับนะ
เชื่อก่อน
โอเค
ไม่เชื่อยังไงอะมึงระวังนะมึงระวังนะถ้าดาบอสขึ้นมาเพื่อนทะเลาะกันมึงระวังนะมึงระวังไว้นะพอไม่ทันระวังอ่ะ ไม่ทันระวังเลย
คนที่ช่วยเนี่ยนะ
เก่งอยู่ไหน
คำพูดอาจารย์หนูให้หนูระวังแต่หนูไม่ได้ระวังแล้วแต่เผอิญเทวดาช่วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้อีนี่งงๆว่าทำไมคนเยอะจังเลยกูไม่ไปทางนี้แหละกูเดินขึ้นไป รอดเฉย
ใช่ ใช่